ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา มาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้ เป็นเครื่องประเทืองปัญญาในการ กำหนดรู้ชีวิตตามความเป็นจริง หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ก็คือ ทุกลักษณะ 4 อย่าง คำว่าทุกข์ก็คือ สภาพที่ ทนได้ยาก หรือไม่ คงทน อยู่ได้ ลักษณะก็คือเป็นเครื่องกำหนดรู้ เมื่อรวมกันเป็น ทุกขลักษณะก็คือ เครื่องกำหนดรู้ว่า เป็นทุกข์ ลักษณะที่ จัดว่าเป็นทุกข์ ลักษณะที่แสดงให้เห็น ว่า เป็นความทุกข์ โดย อยู่ในรูปนามขันธ์ห้าของเรานั่นเอง ตราบใดถ้าเรายังมีรูปนามขันธ์ห้าอยู่ ความทุกข์ หรือว่า สภาพของความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาจึงสอน ถึงเรื่อง นิพพานนั่นเอง เพราะตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เราก็จะเจอสภาพของความเป็นทุกข์ บีบคั้น ชีวิตจิตใจอยู่ตลอดเวลา ทุกลักษณะในข้อที่หนึ่งก็คือ สันตาปะ เพราะ เดือดร้อน ถูกการเกิดขึ้น และ การ ดับสลาย บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา ชีวิตทุกชีวิต จะมีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา บางทีบางครั้งเรา อยู่กับความทุกข์จนชิน จนไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์ ตัวอย่างเช่น เราจะต้องบริหาร รูปร่างกายของเรา จะต้องมีการล้างหน้าจะต้องมีการแปรงฟันจะต้องมีการ ดูแลรูปร่างกายของเรา ต้องมีการกินต้องมีการขับถ่าย ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นเรื่องของความทุกข์ที่เกิดขึ้น นอกจากทุกข์เล็กทุกข์น้อยที่เกิดขึ้นก็ทุกข์มากๆก็คือบีบคั้นจนเราทนไม่ได้ ถ้ายิ่งคนไม่มีหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว บางทีก็ทนไม่ได้ ถูกความทุกข์บีบคั้นถูกสิ่งรอบข้างบีบคั้น บางทีก็ท้อแท้ ท้อถอยในชีวิต ทุกลักษณะในข้อที่สองก็คือ ทุกขมะ พอทนได้ยาก ทนได้ยากหรือว่า คงอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นใน รูปนามขันธ์ห้า ก็จะปรับเปลี่ยนปรับตัวของมันไป เรื่อยๆทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ รูปนามขันธ์ห้าก็ แตกสลายไป เพราะว่าที่สุดแล้ว เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นบีบคั้นมากๆ เหมือนคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บมากๆที่สุดแล้ว ก็ต้องสลายหายไปจากโลกใบนี้ ทุกลักษณะในข้อที่3ก็คือ ทุกข วัตถุกะ เพราะเป็นที่ตั้งแห่ง ความทนได้ยาก เป็นที่ตั้งแห่ง ความทุกข์นั่นเอง เพราะตราบใดเรายังมีรูปนามขันธ์ห้าอยู่ ความทุกข์ก็อยู่ในรูปนามขันธ์ห้าเรานั่นแหละ จะหนีไปไม่ได้ หนีไปไม่พ้น ยกเว้นจาก นิพพานแล้วนั่นเอง เป็นพระอรหันต์แล้วนั่นเอง ถึงจะรู้สภาพความเป็นจริงแล้วก็ ทนอยู่กับความทุกข์ได้ งั้นเป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ก็คือ ตราบใดเรายัง ปรารถนารูปนามขันธ์ห้า สิ่งที่จะติดตามมาด้วยก็คือ ความทุกข์นั่นเอง เพราะมันก็อยู่กับรูปนามขันธ์ห้าของเรานั่นแหละ ทุกลักษณะในข้อที่4ก็คือ ทุกขาปฏิ ปากเขปะเถนะ เพราะแย้งต่อ ความสุข แย้งต่อความสุขหรือว่าเป็น สภาวะปฏิเสธความสุข ที่เราเข้าใจว่าชีวิตเรามีความสุขเราแสวงหาความสุขกัน ทำมาหากิน กันหามรุ่งหามค่ำ เสาะแสวงหา ทรัพย์สินเงินทอง ก็เพื่อที่จะหาความสุข แต่ที่สุดแล้ว ความสุขนั้นไม่มีจริง มันเป็นความทุกข์ที่ เบาบางลงเท่านั้นในชีวิตของเรา เมื่อความทุกข์ไม่บีบคั้นมาก เราก็คิดว่านั่นแหละมันเป็นความสุข แต่ที่จริงแล้ว สภาวะ ปฏิเสธความสุข ที่สุดแล้วชีวิตของคนเราเนี่ยไม่มีความสุขหรอก แต่เราเข้าใจว่า มันเป็นความสุข มีเงินทองใช้ มีความสุขได้กินได้เที่ยวมีความสุข แต่ความทุกข์ก็แฝงอยู่ในที่เราเข้าใจนั่นแหละ จริงๆแล้ว ความสุขที่แท้จริงมันไม่มี ทุกลักษณะก็คือ เป็นลักษณะ ที่จัดว่าเป็นทุกข์ในรูปนามขันธ์ห้า อาตมาภาพก็นำมาเจริญพร ให้ญาติโยมได้รู้ว่าที่ชื่อว่าทุกข์ ก็เพราะเหตุสี่อย่างก็คือ เพราะว่ามันเดือดร้อนเพราะว่ามันทนได้ยาก เพราะว่าเป็นที่ตั้งแห่ง ความ ทนได้ยาก และที่สุดแล้วก็แย้งต่อความสุข อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้ รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา ในการประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อ ที่จะ ทำจิตของตนให้ หมดความทุกข์ และเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้นั่นเอง เจริญพร